อยากจะฝากถึงบุญเนาะ เอ่อถ้ามึงรักใครก็แค่บอกเขาไป อย่าเก็บเงียบเนาะไม่งั้นมันก็จะเสียเขาไป ใช่ครับ
ผมก็ ผมอยากจะบอกพี่เปรมว่าเห็นการผิดพลาดเห็นการพลาดพลั้งของผมมาแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นยังไงบ้าง ผมอยากให้พี่เปรมเรียนรู้นะว่าสิ่งที่ผมเจอมามันเป็นยังไงแล้วพี่เปรม จะจัดการมันยังไง อยากให้นำสิ่งที่ผมเจอไป ใช้กับชีวิตพี่เปรมนะ แล้วก็ขอบคุณที่มาเล่นเป็นทีมทำให้ผมดูน่ารักนะครับ
เหมือนคนนึงพูดเก่งอะ
ครับ
อา
อีกคนนึงไม่ค่อยพูด ตอนแรกทำงานด้วยกันมันต้องจูนกันไหมอะ
โอ้โหหนัก
โอ้ย หนักครับ
เหรอ?
อ่าตอนแรกที่เจอกันตอนนั้น cast เสร็จใช่ไหมด้ายแดงก็จะมีเวิ
อืม
อา
ร์กช็อป
อือหือ
ตอนนั้นที่เวิร์กช็อปก็คือไม่คุยกันเลย
อืม
เวิร์กช็อปก็คือแบบเขาเขาก็จะให้ให้มาคู่คู่กันบ้างก็แค่นั้นอะก็คู่กันคุยกันในในบทแต่ก็ไม่คุยกันเลย
ครับ
จนแบบพี่แกะที่เป็นนักเขียนเงี้ยเขาก็มาพูดว่าเออเราต้องเล่นด้วยกันนะก็คุยกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
หลังจากนั้นก็คือชวนกันไปเที่ยวเลยมั้งไปเที่ยวกลางคืนก่อนเลยใช่ฮะ
ง่ายๆคือกินเหล้าครับ แล้ว
ตัวตนของเปรมจริงๆเป็นคนงุ้ยไหม
ผมตอบยากเพราะว่าต้องให้คนอื่นตอบมากกว่า
ให้ให้ผมตอบ
อ่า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 
อุ๊ยอาบุ๋นตอบ อา
พี่บุญตอบหน่อย
งุ้ยไหมเหรอไม่มีอ่ะความงุ้ยของเขาคือเป็นศูนย์เขาเขาจะเป็นเหมือนเด็ก
เออ
เป็นศูนย์เลยเหรอ
ผู้ชายทั่วไปก็แบบ ไม่ไม่มันหนักกว่าเด็กเด็กผู้ชายทั่วไปอีกคือเขาจะ
เอาละ พูดดีๆนะ มีกล้องอยู่
<laughs> เออ
เอาเจาะลึกไง
อา
อ่าได้โอเคว่า
อ่า
ๆ ๆ
การพูดถึงนิสัย
คือ คือเขาจะมีความเป็นแบบก็ตรงๆอ่ะแบบผู้ชายแบบอยากจะสบถก็สบถคือเขาเป็นเด็กผู้ชายของเขาอยู่แล้วเนี่ยแต่สบถในที่นี้ก็คือแบบไม่ได้สบถแบบเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยเช่นแบบเล่นๆเขาก็พูดอะไรของเขาไปทั่วแต่เขาจะไม่ได้มีความแบบ
เออ ครับ อืม ครับ
เอาง่ายๆว่านิสัยเขาตรงข้ามกับทีมเลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่แทบไม่มีไม่มีตัวเปรมเข้าไปในตัวทีมเลยด้วย
อ๋อ
อา
ซ้ำ
เออแน่
BounPrem First Fan Meeting in Korea
เราชอบทุกอย่างแบบที่ inter fan เขาทำให้เช่นแบบ
อืม
คือเรารู้แหละเขาฟังที่เราพูดไม่ออกแต่ทุกครั้งที่ทุกคำที่เราพูดไปเขาจะเฮ้เฮ้แบบ
จริงเหรอ?
อะไรอะไรเขาจะเฮ้เฮ้ใช่
เหมือนให้กำลังใจไป
อาๆ
เรารู้สึ
ๆ
ก่อน
กว่ามันมันแบบมันให้กำลังใจบนเวทีเราได้ดีมากนะใช่แบบเราเราพอเราไปต่างประเทศเงี้ยเราพอพูดอะไรไปเรากลัวเขาไม่เข้าใจแล้วมันจะกร่อย
ครับอืม อ๋
ใช่แต่เขาพยายามแบบ
อืม
อ
ผลักดันเราแบบไม่เป็นไรนะฉันอยู่นี้ฉันจะกรี๊ดอะไรพูดอะไรมาฉันจะคอย
ครับ
support คุณเนี่ยมันทำให้แบบเออเราชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม